สายชะลอวัยฟังทางนี้เลยนะคะ หน้าตาไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกอายุเสมอไป หลายคนที่มีอายุมากขึ้น แต่ว่าหน้าเนี่ยกลับเด็กลงทุกวัน นั่นก็เพราะว่าเขารู้จักกับเจ้าเทโลเมียร์นั่นเองค่ะ ในปี 2009 มีนักวิทยาศาสตร์ 3 คนที่ได้รับรางวัล Nobel Prize ทางการแพทย์เพราะว่าเขาเนี่ยได้ค้นพบวิธีที่จะป้องกันไม่ให้เจ้าเทโลเมียร์ถูกทำลายค่ะ หรือว่าเป็นที่มาของการชะลอวัยนั่นเอง และนี่ก็คือภาพของเจ้าเทโลเมียร์ที่จะหดสั้นลงเรื่อยๆ ตามช่วงวัยที่เพิ่มมากขึ้นของเรานั่นเองนะคะ และนอกจากนั้นมันก็ยังเป็นสาเหตุของริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยเหี่ยวย่น รอยตีนกา รวมถึงการเสื่อมสภาพของอวัยวะภายในของเราอีกด้วย แล้วสาเหตุที่มันเสื่อมสภาพแล้วก็สั้นลงรวดเร็วเนี่ย ก็เพราะว่าการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันล้วนๆเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าอย่างบางคนนะคะ อายุเยอะขึ้นแต่ว่าหน้าเนี่ยไม่ได้ต่างจากเมื่อ 10 ปีก่อนเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าเทโลเมียร์มันคือตัวเลขที่บ่งบอกอายุจริงของร่างกายของเรานั่นเอง ไม่ใช่อายุที่เรานับๆกันอยู่นะคะ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าเพราะอะไรเราถึงจะต้องหาตัวช่วยในการยืดให้เจ้าเทโลเมียร์เนี่ยมันอยู่กับเราให้นานที่สุด ไม่ให้มันหดสั้นลงตามกาลเวลา ใครที่เป็นสายอาหารเสริมต้องรู้จักตัวนี้เลยค่ะ เทโลจิน่า เขาเป็นอาหารเสริมแบบชงค่ะ ที่ใช้เทคโนโลยีระดับโลกที่จะเข้าไปช่วยยืดเจ้าสายเทโลเมียร์ที่ปลายโครโมโซมของเรานั่นเองค่ะ ใครที่เป็นสายสุขภาพเหมือนกันนะคะ อยากจะหาซื้ออะไรมาบำรุงร่างกาย ก็แนะนำเป็นตัวนี้ไปลองหามาทานกันดูนะคะ